หมายถึงเรา ว่าฝ่ายรักชาติหรือไม่รักชาติ ก็ต้องถามกลับไปค่ะ ว่ารักชาติแบบไหนถึงฮั้ว สว. รักชาติแบบไหนถึงเอาเขากระโดงเป็นสมบัติบ้านเองอะ รักชาติแบบไหนพี่น้อง ถึงเสนอทำแลนด์บริดจ์อีถมเล ทำลายวิถีชีวิตทรัพยากรของพี่น้องชุมพรระนอง รักชาติแบบไหน คนรักชาติแบบไหนที่ยืนยันดึงดันเอาเบี้ยผู้ประกันตนทำปฏิทิน รักชาติแบบไหน รักชาติแบบตัวมันมีแต่ได้กับได้นะ รักชาติแบบไหนที่ตั้งคนมีคดียาเสพติด คนมีคดีเทาๆ เป็นรัฐมนตรี ให้ไปบริหารชาติบ้านเมือง รักชาติแบบไหน
ขอเสียงตบมือต้อนรับ ลิซ่า ภัคกมล นุลนาถ ดังๆ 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 วู้
ดังๆ ดังๆ กระบี่สวัสดีค่ะ เวทีเขาต้องหมุนสักนิด เอาทางนี้มั่ง กระบี่สวัสดีค่ะ พันนี้วะนะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ จริงๆ พิธีกรแหลงผิดไปนิดนึง มิสอ่าวไทย ในคาดว่านห้าไม้โลบกับเขามาทำเท้าก็วันนี้ วันนี้มาทำเท้าล้วนๆ เพราะว่าก็เคียงว่ามาเช็คบิลให้ที วันนี้รับหน้าที่เช็คบิลพี่น้อง เรียงหัวมาเลย พี่น้องคะ วันนี้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภา เหลือเวลาถ้านับนิ้วแล้วจริงๆ เนี่ย 7 วัน ทุกครั้งที่เข้าสู่การเลือกตั้ง พวกเราเดินทางมาพร้อมกับความเป็นไปไม่ได้ เราถูกสบประมาทมาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ ใครๆ ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ การเมืองของคนธรรมดา การเมืองที่ไม่มีนามสกุลใหญ่อยู่ข้างหลัง การเมืองที่ไม่เบี้ยเป็นปึกๆ ในเป๋า มันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ ของบังก็อยู่ที่บังเหมือนกัน
ตอบได้ ตอบได้ ตอบไปดังฮิต เราถูกสบประมาทมาตลอดค่ะแต่เราก็ยืนยันว่าประเทศนี้มันต้องมีการเมืองของคนธรรมดาการเมืองที่ลุกมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนการเมืองที่ลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน การเลือกตั้งในปี 2562 พรรคอนาคตใหม่ค่ะ ได้สสไป81คนนี่คือความเป็นไปไม่ได้ที่เขาสบประมาทเราค่ะ พรรคอนาคตใหม่เดินทางมาสู้เกมนิติสงคราม ที่เขาพยายามสกัดเราถูกทางพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบตัวลงแกนนำเราถูกตัดสิทธิ์ค่ะเขาก็คงคิดว่ามันไม่มีปัญญาแหละไอ้โมนีมันไม่มีปัญญาแล้วอีเติบโตเดินไปได้เป็นพลือตัดมันให้เฮียนเสีย เราเดินทางมาต่อเป็นพรรคก้าวไกลค่ะ พรรคก้าวไกลใครๆก็สบประมาทไม่มีธนาธรไม่มีปิยบุตรแล้วมันนี่เดินไปทางไหน มันนี่ทำการเมืองแบบนี้ได้พลือสุดท้ายพิธาขึ้นมานำการเลือกตั้งในปี 2566 เราได้สสเป็นอันดับหนึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งพี่น้อง นี่คือความเป็นไปไม่ได้ที่เราต้องเผชิญเสมอมาค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ก็เหมือนเดิม เราถูกสบประมาทและชี้หน้าว่ารอบนี้สู้ไม่มีทางชนะถล่มทลายและไม่มีทางจัดตั้งรัฐบาลได้ แน่นอน การเดินทางของพรรคประชาชนตั้งแต่พรรคก้าวไกลพิธาขึ้นสูงก็ตัดสิทธิ์พิธาเสียรอบนี้เหลือแต่โมเด็กๆมันไม่มีปัญญาหรอก วันนี้เดิมพันของพรรคประชาชนคืออนาคตประเทศไทยพี่น้องเพื่อช่วยกันยืนยันค่ะว่าเราจำเป็นต้องมีการเมืองของคนธรรมดาการเมืองที่เจ็บปวดแทนพี่น้องประชาชนการเมืองที่อาสาและกล้าหาญเข้าไปขีดเขียนอนาคตประเทศไทยเรายืนยันว่าต้องมีการเมืองแบบพรรคประชาชน วันนี้ลิซ่ายืนอยู่ตรงนี้เราถูกชี้หน้าและท้าทายมากมาย เราหาเสียงในภาคใต้เป็นพื้นที่ที่ใครๆก็บอกพี่น้องเป็นไปไม่ได้ ภาคใต้ไม่มีทางซ้อไม่มีทางมีซ้อซ้อผักซี่ซอมอย่างแน่นอนไม่มีทางค่ะ พี่น้อง ส่งเสียงดังๆเพื่อยืนยันว่าภาคใต้มันมีซ้อซ้อซี่ซอมได้โว้ย และมันต้องเริ่มต้นที่กระบี่กระบี่ต้องสีส้ม วันนี้เราต้องช่วยกันยืนยันพี่น้อง ว่าการเมืองแบบเรา คืออนาคตของประเทศนี้ค่ะ ตลอดการเดินทางตลอดการหาเสียงตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนถึงวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ในพื้นที่ภาคใต้พี่น้องทำทุกอย่างทำทุกทางค่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจำเป็นต้องมีสสในพื้นที่ภาคใต้ และพี่น้องเชื่อไหมคะ ว่าต่อให้เขาซบประมาทและฉี่หน้าเล่าอ่ะแต่โมฉี่หน้ามันก็ฆ่าสันอยู่เหมือนกัน เพราะเขารับรู้ได้พี่น้องว่าคนบ้านเราคนภาคใต้พร้อมอีเปลี่ยนแปลงและพร้อมจะยืนยันเจตนารมณ์ว่าอนาคตนี้เป็นของเขาทุกคนค่ะ ใส่ถึงแรงแบบนี้ ถ้าเรา ไม่เริ่มที่จะประสบความสำเร็จพี่น้องมันไม่มีทางค่ะที่ทุกคนรุมตีเราขนาดนี้อีลาวอะไรให้ฟัง ตลอดการเดินทางของเราพี่น้องรอบนี้อาจจะไม่มีใครออกมาโบกไม้โบกมือเวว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  แต่สิ่งที่เราได้รับ ทุกครั้งที่ไปในพื้นที่ทุกครั้งที่ลงจากเวทีปราศัย มีเด็กคนนึงเดินมาบอกกับเราอันนี้สดๆเลยแหละว่าเป็นเด็ก3จังหวัดชายแดนใต้เขาเดินมาถามว่าพี่นโยบายการศึกษาผักเพียนมันเรียนฟรีจริงไหมพอผมมันที่บ้านนั้นมีผมกับน้องบ่าวอีกคนหนึ่งที่กำลังเรียนหนังสือแต่พ่อแม่ห้าเช้ากินคำเบียร์น่าจะไม่พอถ้าฟรีไม่จริงผมอาจจะได้เรียนคนเดียวหรือต้องออกจากโรงเรียนเพื่อเสียสละให้น้องเรียน แววตาน้ำเสียงที่เขาถามเขาไม่ได้ต้องการท้าทายว่าเราทำได้หรือไม่ได้แต่มันเต็มไปด้วยน้ำเสียงและแววตาแห่งความหวังว่าเราจะทำให้เขาได้เรียนหนังสือทั้งสองคนพี่น้องค่ะ มีเด็กคนหนึ่งพี่น้องไปจากสตูลค่ะไปหาลิซ่าที่เวทีดีเบตแหละว่า ลงจากเวทีน้องเขาถามว่า พี่ บ้านผมมัน พอจำนำสวนตั้งแต่รุ่นพี่ผมเรียนนุจนปัจจุบันไม่มีอะไรให้จำนำแล้ว มันเป็นจริงไหมพี่ช่วยเกษตรกรจริงๆไหมพี่ทำให้ผมได้เรียนหนังสือจริงๆไหมถึงผมจนผมคิดว่าผมมันอยากอีเรียนแต่พ่อแม่ก็ลำบากแล้วพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราได้รับในทุกๆวัน เราเห็นถึงแววตาน้ำเสียงความหวังที่ทุกคนมอบให้กับเราค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดการหาเสียงที่ทุกคนเอาความหวังของเขามาผลักให้พวกเราเพื่อให้เราไปทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงอนาคตประเทศนี้ค่ะ แล้วสิ่งพวกนี้ไม่ใช่ลิซ่าสัมผัสได้คนเดียวแน่นอนพี่น้องเชื่อตาฝ่ายตรงข้ามเขาก็สัมผัสได้ไม่งั้นไม่ยกขึ้นพลีชีพมาประกาศไอ้คนตายเลือกระหว่างฝ่ายรักชาติกับไม่รักชาติแน่นอน พี่น้อง คนที่แรงอยู่ๆยกขึ้นมาให้เลือกระหว่างรักชาติกับไม่รักชาติเมื่อนอนไปนานนะ เมื่อนอนไปนานอินเทอร์เน็ตตัดไปนานไม่อ้อนได้ออกไปแล้งกับใครที่ลานน้ำชาไม่โลว่าสังคมเดี๋ยวนี้เขาแล้งกันเรื่องอะไรแล้วสังคมเดินไปขนาดไหนแล้วเยาวชนประชาชนพูดกันเรื่องอะไรในสังคมนี้ทายไม่ถูกแล้วอยู่ๆเมื่อยกขึ้นมาถึงรักชาติไม่รักชาติ คาดหุ่นเนอะ พี่น้องแล้วคนแบบนี้น่าเวทนาที่สุดนะคะ คนดีออกมาให้ประชาชนเลือกระหว่างรักชาติไม่รักชาติแบบนี้น่าเวทนาที่สุด ไม่ถึงอะไรจนมุมจนตรอกจังหู้แล้วนึกไม่ออกแล้วอีห้าเสียงพันพลือนึกไม่ออกแล้วอีเอาคะแนนมาจากไหนนึกไม่ออกแล้วว่าตัวเองมีความดีความชอบและค่านิยมอะไรที่จะให้ประชาชนยอมรับนึกไม่ออกแล้ว พี่น้อง วันนี้พี่น้องต้องยืนยันให้ได้นะคะว่าการที่มีคนลุกออกมาแลงแบบนี้มันคือการโค่นชาติมันคือการเอาชาติประเทศไทยและประชาชนเป็นตัวประกันค่ะ สถานการณ์ประเทศไทยทางการเมืองวิกฤตทางการเมืองหลายๆครั้งพี่น้องที่มันลุกขึ้นเป็นไฟมันเกิดจากไอ้คนพนีและที่ยกขึ้นโค่นชาตินี่แหละพี่น้อง ถ้าอีไม่ถึงเรา ว่าฝ่ายรักชาติหรือไม่รักชาติก็ต้องถามกลับไปค่ะว่ารักชาติแบบไหนถึงหัวสว รักชาติแบบไหนถึงเอาเขากระโดงเป็นสมบัติบ้านเองอะ รักชาติแบบไหนพี่น้องถึงเสนอทำแลนบิดอีท่มเล่ทำลายวิถีชีวิตทรัพยากรของพี่น้องชุมพรระนองรักชาติแบบไหน คนรักชาติแบบไหนที่ยืนยันดึงดันเอาเบี้ยผู้ประกันตนทำปฏิทินรักชาติแบบไหน รักชาติแบบตัวมันมีแต่ได้กับได้นะ รักชาติแบบไหนที่ตั้งคนมีคดียาเสพติด คนมีคดีเท่าๆเป็นรัฐมนตรีให้ไปบริหารชาติบ้านเมืองรักชาติแบบไหน พี่น้องต้องยืนยันและพี่น้องต้องเลือกนะคะลิซ่าก็สนับสนุนเขาเหมือนกันให้พี่น้องเลือกว่าพี่น้องรักชาติแบบไหน วันนี้ถ้าคุณรักชาติจริงคุณฟังให้ดี คนรักชาติจริงที่เพื่อจะทำให้ชาติและประชาชนเขาต้องกล้าหาญที่เสนอปฏิรูปรัฐราชการเพื่อเปิดเผยงบประมาณเอามาไว้บนโต๊ะใครกินตรงไหนบอกให้ประชาชนรู้ให้หมดนี่ได้เรียกว่ารักชาติจริง คนรักชาติจริงต้องกล้าเสนอสวัสดิการให้ประชาชนตั้งแต่เกิดจนตายไม่ให้ประชาชนอยู่ในประเทศนี้แบบมีภาระนี่คือคนที่รักชาติจริงและคนที่รักชาติจริงต้องกล้าเสนอแก้กติกาประเทศนี้เพื่อปิดช่องว่างไม่ให้ข้าวไปทำเจ้าองค์กรอิสระและบงการทุกอย่างในประเทศนี้เด้คนรักชาติจริงๆยืนอยู่ตรงนี้ พี่น้องอย่าให้ใครเอาเราเป็นตัวประกันอย่าให้ใครหากินกับชาติพี่น้องคือประชาชนประชาชนคือชาติและแน่นอนพรรคประชาชนเรายืนยันค่ะเรารักชาติและเราต้องการทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนภูมิใจในชาติภูมิใจในความเป็นไทยและมีชีวิตที่ดีในชาตินี้ค่ะ ถ้าเราไม่ทำท่าอีนา คงไม่มีใครยกขึ้นพลีชีพแบบนี้พี่น้อง นี่มันทำท่าอีนาแล้วนี่ นึกไรไม่ออกแล้วเอาเพ่แล้วน้ำใจอะไร พี่น้องคะ วันนี้ประเทศไทยถ้าแล้งกันเมื่อนั่งเมื่อไลก็คือฉากสุดท้าย ฉากสุดท้ายก่อนอีกขึ้นซีซั่นไหมแล้ว เปิดหน้าตัวละครมาหมดแล้วเปิดมาถึงเบลอเพ่ตกลง เปิดมาถึงพี่น้องรู้เช่นเห็นชาติแล้วทั้งนั้น ว่าใครทำอะไรไว้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งอยากให้ทุกคนเลือกตั้งอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เลือกตั้งแบบที่พี่น้องคาดหวังผลลัพธ์ได้พี่น้องไม่มีทางค่ะพี่น้องคาดหวังอนาคตที่ดีคาดหวังระบบการศึกษาที่ดีให้กับโลก คาดหวังสวัสดิการที่ดีให้พ่อแม่ที่แก่ตัวลงด้วยการเลือกคนคนเดิม การเมืองในประเทศไทยที่ผ่านมาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันพี่น้องแค่สลับที่นั่งกันเท่านั้นเองดังนั้นวันนี้ลิซ่าอยากอีเชิญชวนพี่น้องทุกคนอย่ายินยอมให้ผู้มีอำนาจเดิมๆในประเทศนี้เล่นเก้าอี้ดนตรีในทำเนียบรัฐบาลอีกแล้วเลิกได้แล้ว วันนี้ประเทศไทยเราเดินทางมาถึงจุดที่เรายอมไม่ได้แล้วพี่น้องยืดหยุ่นไม่ได้ใจดีไม่ได้อีกแล้ว เราต้องเลือกอนาคตของเราเองค่ะประเทศไทยเรามีบทเรียนมากมายเกินอีพิษซ้ำๆแล้วพี่น้อง การเลือกตั้งครั้งนี้เพราะฉะนั้นมีแค่สองทางเท่านั้นค่ะมีแค่สองทางเท่านั้น การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวันที่8นี้มีแค่รัฐบาลสีน้ำเงินและรัฐบาลสีส้มเท่านั้นค่ะ วันนี้ถ้าพี่น้องลังเลอีเลือกสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าทำใจสีอะไรยืนยันเลยวันนายกรัฐมนตรีมีคนเดียวของเขาคืออนุทินชาญวีรกุลเท่านั้น เขาตกลงกันเสร็จแล้วพี่น้องยังแต่เล่านี้ที่ยืนเด่นโดยท้าทายอยู่คนเดียวและนายกของเราชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเท่านั้นและเรายืนยันว่าเราจะไม่โหวตใครเด็ดขาดค่ะ วันนี้เดิมพันประเทศไทยอยู่ในมือพี่น้องทุกคนแล้ว อยู่ที่ว่าพี่น้องอีเลือกทางไหนถ้าพี่น้อง safe safe ไม่อยากอีลุ่นอะไรไม่อยากอีตื่นเต้นก็เลือกแบบเดิมก็อยู่กันแบบเดิมแล้วไม่ต้องมาเรียกร้องนะคะ ว่าลำบากจังหู้แล้ววันนี้ค่ายของไม่ดีเบียร์คนแก่ก็600มานานแล้วเบอร์เลือกเอง ถูกไหม เบอร์แรงก็เจ็บคอจังหู้แล้วยืนก็ตัวดำไม่แล้ว ก็ยังไม่เลือกเลย นะคะเพราะฉะนั้นนี่และพี่น้องนี่คือสภาพจริงที่จะเกิดขึ้นวันที่8อยากให้ทุกคนเลือกตั้งด้วยความหนักแน่นจริงๆวันนี้ลิซ่าเชื่อค่ะว่ายังมีคนอีกมากมายไม่ไว้ใจพวกเราด้วยเหตุผลอะไรกันแล้วแต่แต่ลิซ่าเชื่อว่าไม่ใช่เหตุผลทางวิทยาศาสตร์อย่างแน่นอน เราเวง เกลียดแล่มันยั่งแหละคน ดูออกไหมไอ้โม่นี่มันเอียดอยู่เลยมันนี่ทำเป็นเนอะอาจารย์ต้นนุกแกเป็นนักวิชาการอยู่ๆเป็นคดีเดตนายกรัฐมนตรีมันนี่ทำได้ลิซ่ามันถามแต่แรงหรอกมันนี่ทำได้อยู่ก็ไม่โลอีถ้าไม่แล่พลือก็ไม่เลือก เลือกก่อนเลือกก่อน เลือกก่อนถ้าทำไม่ได้เลยมายืนตรงนี้ให้ด่าเลย แต่นี่ไม่เลือกที่อ่ะ ไม่เลือกที่เกลียนแล่ตั้งไว้แล้ว ก็ไม่โลอีวาพลือนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่แรงไม่ได้ ภาคใต้ คนตายมีศักดิ์ศรี คนตายมีสัจจะ ว่างนี้ดับ คลองใจสมบัติพ่อเท้าขึ้นมาลาว สมบัติพ่อเท้าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทีหลัง เรื่องนี้สำคัญ มีศักดิ์ศรีมีสัจจะแต่ว่าเขาเก็บไล่เจอกันแล้วเห็นวะ ใช่ไหม เก็บแล้วไล่เจอเก็บแล้วได้มั่งแล้วซ่านางยิ้ม ได้มั่งแล้ว พี่น้องวันนี้ภาคใต้เขาลือกันทั้งประเทศเลย ว่าซื้อเสียงมากที่สุดและซื้อแพงที่สุด เขาถามว่าลิซ่าไหนบอกคนใต้ตื่นรู้ทางการเมือง แล้วเอ็นเซอร์กันหัวหนึ่งเซ่พัน5,000แล้วไหนบอกคนใต้มีศักดิ์ศรีเซอร์กันแพงจัง อ๋อก็พอมีศักดิ์ศรีไง เข้าใจไหมฮีดไม่คาย ไม่ได้พี่น้องไม่ได้ ยืนยันให้นักแนนตั้งแต่แรกว่าเบียร์5 เสียงคือเบียร์ที่ผิดและทุจริตคนโม่นี้มันไม่ตัดยางเอาเบียร์ตัดยางเบียร์ค่ายปาล์มมาเสือเสียงแน่นอนเบียร์เท่าทางเพ วันนี้ถ้ายืนยันว่าพี่น้องต่อต้านสีเทาก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ไม่หลับเบียร์สื่อเสียงนะคะ หลายคนบอกว่าไม่หลับไม่ได้น้องกลัวอิทธิพล ก็หยิบมาแล้วกำไม่แน่นเลยใส่เปล่าหนังไอ้เงียบไปเลย ไม่ต้องแรงกับใครมันไม่ตามไปแล่หรอกว่ากาเบยไรหรอกกลัวไรนักหนาหรอก พี่น้องวันนี้อย่ากลัวคนเบลอ กลัวประเทศไทยไม่พัฒนาโด ไม่หลุยเล้งว่าพลู เซ่ปีเซ่ปีย่อมอีจ่ายเซ่พันกีดแรง ถ้าเศรษฐกิจดีอย่างไม่โลโลกี่บาทเศรษฐกิจดีไม่โลห้ากินได้เท่าไหร่กระบี่เมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาไม่โลเท่าไหร่อย่าไปเอาเบียร์เซ่พันนั้นนั่นและไอ้โม่นี่ที่มันจ่ายวันนี้ข้าวไปท่อนทุนทางเพไอ้พวกลักชาตินี่ ไอ้พวกลักชาตินี่ท่อนทุนเฮียนเลยนะอีบอกให้ มันเอาเม็ดและ ได้นั่งว้างกันไปลาวและ พี่น้องวันนี้กลยุทธ์มากมาย ไม่ลอยไล่เบียร์ก็ออกไส้ลายก็ไส้ลายเอาถูกทางแล้ว แต่อย่างน้อยๆเราจับได้ว่าสัญญาณพวกนี้คือสัญญาณของคนที่มันอีแผ่ ล่าสุด เป็นเรื่องขึ้นมาลาวหัวหน้ายืน เขาไม่ตึงขึ้นมาลาวมือไม่แนบลำตัว เป็นปัญหาขึ้นมาลาว คนเล่าบางที่มันตัดสินคนเหล็กเสี้ยววินาทีเกินไป คือมัน เอากันไอ้ไรมันพลือเรา คือทหารก็ยืนกันเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมีปัญหาตำรวจจราจรว่าชาวก็ตามระเบียบพรรค ก็เคารพธงชาติก็ได้อยู่ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องต้องนักแนนไว้แค่คนยืนเขาไม่ตึงมือไม่ฉิดลำตัวนี่ตราหน้าเขาแล้วว่าไม่หลักชาติใจแคบเกินไป ไอ้หม้อยืนเข้าตึงและมือฉิดลำตัวนี่ถึงเวลามีการทุจริตคอร์รัปชันนายทุนมากินรัวประเทศไทยเบอร์มือกลุ่มไข่อยู่ต่างเพศ ไม่ใช่อ่านแรงไรนี่ ถึงเล่าวันบางที่มันก็ตึงมังไล่มังแต่เรายืนยันว่าถึงเวลาที่เราเจอพวกทุจริตพวกกินรวบประเทศไทยหรือการต้องอยู่ลุกขึ้นสู้แทนประชาชนเรายืนตรงแน่นอน วันนี้สารพัดเรื่องเล่าพี่น้องนะนักแนนเข้าไว้ค่ะนักแนนเข้าไว้มองเหนือห้าซาลาและพิจารณาการเลือกรัฐบาลอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เข้าไว้ พี่น้องต้องเลือกอนาคตประเทศไทยค่ะวันนี้เราเชื่อว่าตลอดระยะการเดินทางหาเสียงของเราเราเปิดหน้าผู้บริหารมาหมดแล้วเราเปิดนโยบายมาหมดแล้วเราเปิดทุกอย่างแล้วเพื่อยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าถ้าเรามีอำนาจและเป็นรัฐบาลประชาชนเราจะทำอะไรบ้างนี่คือหลักประกันเดียวที่เราจะยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้ค่ะ วันนี้พรรคประชาชนหันซ้ายหันรอบตัวเลยก็เคียงแกจัดเวทีพันนี้เพื่อให้เห็นเลยพี่น้องว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างเราคนที่ล้อมรอบตัวเราคือประชาชนทั้งเพศ มีอำนาจ เข้าไปจัดการทรัพยากรและงบประมาณในประเทศนี้คนแรกที่เราจะตอบแทนบุญคุณคือพี่น้องประชาชนทุกคนที่นั่งตรงนี้ไว้ใจเราได้เลย นุกกันต่อเดียว นุกกันเบอร์ลิซ่าแรงนุกต่อเดียวตึงพอลบไปตึงต่อเช้าก็แก็บไล่ชื่อกระทำตาวันไว้ขึ้นมาลาว วันวันเหนื่อยนี่ อย่าฟังเอานุกอย่างเดียวนะ อย่าฟังเอาจริงกัน ฟังอย่าเอานุกอย่างเดียวเอาจริงกันแล้วถ้าวันนี้พี่น้องเห็นด้วยกับทีลิซ่าแรงทั้งหมดค่ะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้สักพันคนได้ ยังไม่มีใครนาพี่นุ่มน้องชมพู่โกเคียงก็ยังไม่นาพี่น้องออกไปห้าเสียงให้กับพวกเราทำงานความคิดให้กับพวกเราและชวนคนมารวมเดินทางและฟันใหญ่ไปด้วยกันพี่น้องเราต้องการแรงสนับสนุนจำนวนมากจากพี่น้องประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ค่ะ อย่าหวั่นไหวอะไรเด็ดขาดการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่เลือกเท้งเป็นนายกไม่ใช่แค่เลือกโกเคียงไม่ใช่เลือกพี่นุ่มไม่ใช่เลือกชมพูแต่มันคือการเลือกอนาคตประเทศไทยพี่น้อง ดังนั้นนะคะถ้าว่าอนาคตประเทศไทยก็อีเอาแหละแต่ว่าเราไปถึงกับ คลองใจลาวสมบัติพ่อเฒ่า คลองใจลาวมันทุ่มไม่ได้ว่ะ แล้วพอเท้าถ้าเห็นหลักเล่าจริงต้องทุ่มชะโนดไว้ดู ทุ่มสวนไว้ดู นี่ทุ่มไล่โชว์ไว้เพ่ อย่าลังเลเดินไปข้างหน้าทุ่มมันละเลือกอนาคตประเทศไทย ทวนกันอีกครั้งหลังจากนี้เหลืออีก7 วันลิซ่าเชื่อค่ะว่าเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่นั่งอยู่ตรงนู้นและทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้จะเจอกับเรื่องราวมากมายกลเม็ด7วิธีที่พยายามทำให้เขาได้มีเสียงเพื่อเข้าไปมีอำนาจอีกครั้งพี่น้องจำไว้ค่ะวันนี้ถ้าพี่น้องรับเบี้ย 2,000 3,000 4,000 นี่คือเศษเสี้ยวของผลประโยชน์ที่เขาโปรยลงมาให้พี่น้องเท่านั้นเองไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ที่พี่น้องควรจะได้ หนักแน่นเข้าไว้แล้วคนใต้เล่ายืนตรงสักทียืนตรงและท้าทายสักทีว่าเราคือผู้มีอำนาจและเจ้าของประเทศนี้จริงๆวันที่8 กุมภาพันธ์พี่น้องหนักแน่นไว้ โทรหาใครได้โทร นะคะพ่อแม่ถ้าแล้งกับแกได้แล้ง ให้ช่วยกันเลือกอนาคตประเทศไทยใส่หัวใส่แล้งไม่ได้เลยกับแม่ แล้งไม่ได้เลยเหรอไม่ฟังเลยเหรอ โทษจัด ไม่ฟังเลยเหรอ ฟังแต่ท็อปนิวเหรอ นี่ต่อเดียวแกนอนหัวคำแน่นอนหยิบโทรศัพท์กด TikTok ลิซ่ากดไว้เลยตอนเช้ากูฟีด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 ข้าวแบดกูฮะวันที่8ล่องแล่ไม่เลือกพรรคประชาชนกายมันโลกันไป โอเคไหม เรามีภารกิจรวมกันอย่าให้ยืนโซอยู่คนเดียวแรงมันแล้วไม่โลอีแรงอะไรแล้วฟากกันพี่น้องอ้าวทวน8 กุมภากาเบอร์ ลังเลเหรอ เอาไหม8 กุมภาใบสีชมพูกา ใบสีเขียวกา ไม่พลือไม่พลืออันนี้เราอยู่ก็ละเทไม่พลือ ใบสีเหลืองกาเห็นชอบ ปิดคูหา8 กุมภา เราทุกคนประชาชนชนะไปด้วยกันขอบคุณทุกคนค่ะ
ใครไม่เชิญ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว